สวัสดีครับพี่น้อง ขอเชิญฟังคำพยานนะครับขอบคุณมากที่มาใช้เวลาในคำพยานนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องจะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าผู้สร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ รักมนุษย์และมีพระคุณต่อมนุษย์และช่วยเหลือมนุษย์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพระคัมภีร์บอกในหนังสือยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าพระบุตรก็คือพระเยซูทรงทำให้พวกท่านเป็นไทยท่านก็เป็นไทยจริงๆผมเชื่อว่าถ้าท่านมาเชื่อพระเยซูท่านจะเป็นไทยในทุกเรื่องในชีวิตของท่านนะครับเชิญฟังคำพยานนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะโอก็ จะมาเป็นพยานนะคะ อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ความแสนดีของพระองค์แล้วก็ ความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะคะ อ่าคือ คุณแม่ของโอนะคะ ก็ มีวันหนึ่งอะนะคะ พระเจ้าก็ได้ นำพาให้ เพื่อนของของคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยได้ประกาศกับ กับคุณแม่นะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือตั้งแต่ตอนโอเด็กๆ อายุ สิบหก สิบเจ็ด ที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆ จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับครอบครัวของโอนะคะ ที่ที่คุณแม่เนี่ยจะจะรับเรื่องของพระเจ้านะคะ คือเป็นเป็นอะไรที่อย่าอย่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะทีนี้ก็อธิษฐานเผื่อคุณพ่อคุณแม่ทุกคนมาตลอดนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณแม่ก็ได้ยินเรื่องของพระเจ้านะคะ จากคนหนึ่งแล้วก็เผอิญว่าในช่วงเวลานั้นคุณแม่ก็เป็นทุกข์มากในเรื่องของ ทรัพย์สินที่มีอยู่นะคะ คือ ท่านอยากจะขายทิ้งนะคะ เป็นเกสต์เฮาส์หลังเล็กๆที่ลำพูนนะคะ ทีนี้ท่านก็ ก็ก็ยกหูโทรศัพท์คุยกับโอว่าเออแม่จะมาโบสถ์นะคะ ก็จริงๆแล้วโออยากจะบอกว่าการที่แม่มาโบสถ์ก็เป็นการอัศจรรย์มากสำหรับโอแล้วนะคะ เราก็อธิษฐานกันโอก็ได้บอกให้พี่น้องช่วยกันอธิษฐานเผื่อคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็บอกว่า เอ่อ เป็นทุกข์มากเลยเนี่ยหกปีแล้วนะคะ ขายไม่ได้เลย ไม่อยากเก็บแล้วอยากจะขายทิ้งนะคะ ถ้าถ้าเป็นความเชื่อของคนไทย ความเชื่อเก่าอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่ไม่โอเคกับพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ แม่ก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าเกิดพระเจ้ามีจริงนะ ม้า ม้าพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็ รับเชื่ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็บอกว่าโอเค เราก็บอกพี่น้องว่าช่วยกันอธิษฐานที่พระเจ้าจะเคลื่อนใจหัวใจของแม่และที่แม่จะจะไปตามคำพูดของคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าแม่ก็มานมัสการที่นี่สักประมาณ สองสามครั้งนะคะ คือจริงๆก็จะมีพี่น้องที่คอยคอยทักทายดูแลคุณแม่แล้วก็จะมีท่านหนึ่งที่แบบว่าคุณแม่รับเชื่อไหมอะไรเงี้ยแล้วท่านก็จะบอกโอ้ยังยังยังอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแม่เป็นคนที่ ไปไปแบบ ไปดึงไปชักไปจูงอะไรเงี้ย คือเลิกเลิกคิดนะคะเรื่องแบบนี้คือท่านก็จะมีจุดยืนของท่านมากๆ แต่มันผ่านไปประมาณ สองสาม อาทิตย์โอ้ไม่แน่ใจน่าจะครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่อะค่ะคุณแม่ตัดสินใจรับเชื่อ แล้ว เราก็งงว่าโอ้ แม่คือแม่พูดว่า นี่นะอธิษฐานว่าถ้าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานแม่ให้ขายเกสต์เฮาส์เนี้ยได้ภายในปีหน้า ม้าจะโอเคเลยนะม้าจะมาเชื่อพระเจ้าแล้ว เราก็เอ๊ะแม่ยังขายไม่ได้เลยอะค่ะแต่แม่ตัดสินใจรับเชื่อพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ เราก็เชื่อว่าเป็นคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังเกิดผลจริงๆอะนะคะพี่น้องแล้วทีเนี้ยโอก็ลืมเรื่องเกสต์เฮาส์ของแม่ไปแล้วนะคะ แล้วปรากฏว่าไม่ไม่นานนี้เองอะค่ะโอก็ได้ทราบข่าวว่า คุณแม่ขายได้จริงๆ คือก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะคือโอรู้สึกว่า พระเจ้าของเราสัตย์ซื่อจริงๆในใน ในความเป็นของพระองค์คือแม้กระทั่งเราลืมสิ่งที่เราขอไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะพระเจ้าก็ทำกับคุณแม่ ค่ะก็แล้วทีนี้ อาทิตย์ที่แล้วคือโอก็เห็นคลิปอาจารย์หมอวรุณที่ได้ ปล่อยออกมาคลิปล่าสุดที่พูดถึงเรื่องของ ชีวิตที่มีการเจิมนะคะคือเราจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรก็คือปัจจัยสำคัญก็คือเป็นเรื่องของการที่เราจะสัมพันธ์กับคนที่มีความโปรดปรานของพระเจ้าใช่ไหมคะ คือโอฟังคลิปนั้นแล้วก็ กลับมามองดูว่า ขอบคุณพระเจ้าเหลือเกินที่ทรงเรียกให้เรา ได้พบกับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้ชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ย เดินอยู่ในพระในพระวิญญาณแล้วก็ในฤทธิเดชของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกเราเข้ามา ได้พบกับพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ได้อยู่ในคริสตจักรที่ เชื่อฟังและเดินในพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในการทรงสถิตที่หนาแน่นนะคะพี่น้องแล้วสิ่งที่อาจารย์หมอพูดเป็นเรื่องจริงก็คือเมื่อเรา connect ตัวเราต่อติดตัวเราเหมือนเราเอาท่อของเราเป็นท่อนึงไปต่อกับท่อที่ เขามีความโปรดปรานมีการเจิมรักพระเจ้าเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า เราโอ้ก็คิดว่าสังเกตจริงๆว่าใช่อาจารย์หมอวรุณ Pastor โน้ตหรือผู้นำ หลายๆท่านอาจารย์หลายๆท่านที่นี่ที่เป็น อาจารย์สอนพระคัมภีร์หรือหัวหน้าแคร์หรือ สมาชิกทุกท่านลูกแกะทุกท่านเนี่ย มีความโปรดปรานของพระเจ้าหมดเลยแล้ว เมื่อเดินเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า พระเจ้าอวยพรชีวิตของเราทุกคนจริงๆ แล้ว เอ่อ โอก็ขอบคุณพระเจ้าเหลือเกินที่ เราเห็นจริงๆความโปรดปรานและการเจิม ของผู้นำของเรานะคะ แล้วก็เอ่อ โออยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงแสนดีและสัตย์ซื่อเหลือเกิน อีกอันนึงที่โออยากจะขอบคุณพระเจ้าคือ เอ่อพี่น้องคะพระเจ้ารัก รักเราเหลือเกินนะคะ เอ่อ คือ วันที่พระเจ้าเรียกให้โอเข้ามาได้รับใช้อยู่ในจุดที่ ได้เป็นพระพรให้กับทีมนมัสการในเรื่องการขับร้อง ในขณะที่โอตัดสินใจเข้ามา พระเจ้าดีลกับโอเรื่องส่วนตัวที่ คืออาชีพของโอจะอยู่ในโรงเรียนสอนร้องเพลงดนตรีใช่ไหมคะ พระเจ้าก็ดีลกับโอว่า มีเรื่องที่จะขอนะคะ พระเจ้าก็ขอว่า ต่อไปนี้ การสอนของเจ้าอ่ะในโรงเรียนเนี่ย ถ้าเป็นบทเพลงที่เป็นเพลงชาวโลก หรือเป็น เป็นเพลงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่โอเค ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าเพลงในปัจจุบันเพลงป๊อปในปัจจุบันเพลงชาวโลกเนี่ย เป็นอะไรที่ถ้าเราอยู่ในไฟ เราจะคลิกเลยว่า ไม่โอเคนะคะ พระเจ้าก็ดีลกับโอแล้วโอก็โอ้โหดีลเป็นเดือน ในในเดือนนั้นคือเอาจริงๆคือโอก็ต้องเข้าหาพระเจ้าเบียดตัวเข้าหาพระเจ้ามากเพราะว่า มันเป็น ดีลที่พระเจ้า ขอแล้วเป็น เป็นเรื่องที่ยากสำหรับโอเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราหนึ่งสองคือเราก็รักในอาชีพนี้แล้วก็ เด็กๆที่เรา สอนนะคะ จริงๆแล้วโอเองในในอาชีพที่ผ่านมาโอเองก็พยายามเลือกบทเพลงที่จะสอนอยู่แล้วพยายามจะเลี่ยง ไม่ไม่ไม่เจอกับเพลงที่แบบ นะคะในฝ่ายวิญญาณที่มันอันตรายนะคะ ทีนี้พอมาถึงจุดที่ยอมพระองค์ ก็ยอมจริงๆแล้วก็ พระเจ้าก็ให้ความเข้าใจโอจุดหนึ่งว่า เพราะคริสตจักรนี้ มีการเจิม และไฟของพระองค์ คือความบริสุทธิ์ เมื่อพระเจ้าจะใช้ โอในจุดนี้ที่ จะเป็นพระพรให้กับทีมนมัสการ พระองค์ทรง ซีเรียสมาก แล้วพระองค์ทรง ไม่ประนีประนอมกับสิ่งเล็กน้อยเลย คือโอกำลังมองว่า เมื่อเราถูกเรียกให้รับใช้พระองค์แล้วก็เดินกับพระเจ้าอย่างเอาจริงเอาจังเนี่ย สิ่งที่พระเจ้าขอพี่น้อง การจ่ายราคานั้น พระองค์ก็ยังทรงให้พระคุณกับเราในการจ่ายราคานั้น และการตอบแทนที่พระองค์จะให้รางวัลกับเรานั้น มันมากเกิน เกินกว่าที่เราจ่ายราคาเสียอีกพี่น้องคะ ขอบคุณพระเจ้าสามี say yes โอเค ที่เธอจะไม่มีรายได้ ปรากฏว่าพระเจ้าอวยพรธุรกิจสามีอย่างอัศจรรย์มาก แล้วในช่วงโควิด เราอยู่กันอย่างสบายนะคะพี่น้อง พระเจ้าน่ารักมาก แล้วสิ่งหนึ่งคือ โอมองว่าในโลกนี้ค่ะ ไม่มีอะไรฟรี ยกเว้นความรอด เพราะว่าอะไรที่โอพูดแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดสินใจทำตามเนื้อหนังวันนี้ เราโอเคกับกับสิ่งที่เป็นเนื้อหนังวันนี้ แต่แต่ราคาที่เราต้องจ่ายคือพระพรไม่มีการเจิมหาย แต่ถ้าเราเลือกที่จะเชื่อฟัง ซึ่งเป็นการจ่ายราคาเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือชีวิต การเจิมและพระพร พี่น้องคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราต้องจ่ายราคาแน่ๆ วันนี้ถ้าเราอยู่เพื่อโลก แล้วเราอยากได้ ถ้าเราขาด balance คืออันนี้โอขออนุญาตไม่ได้พูดให้ให้ใครรู้สึกลำบากใจ เวลาเราเดินกับพระวิญญาณเราต้องมี balance นะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึง คืออะไรที่พระเจ้าเรียกเราอะค่ะพี่น้อง ให้เราละทิ้ง พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ และสิ่งที่พระองค์จะให้ท่าน จริงๆแล้วพระองค์ให้ท่านละทิ้งอะไรอย่างบางอย่างเนี่ย นั่นหมายความว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แล้วพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเรานะคะ พี่น้องคือโอเองก็อยากจะขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อ ทรงแสนดีในชีวิตของเรา แล้วโอก็เห็นคำพยานของพี่น้องด้วยเช่นกันมากมายเลยที่พระเจ้าทำการยิ่งใหญ่ ก็ขอขอบคุณพระเจ้าแล้วพี่น้องคะให้เราจับมือจูงกันไป พากันไปสูงขึ้นนะคะ อันนี้โอขออนุญาตนิดนึงไม่อยากให้พี่น้องท่านใดที่เผอิญมาฟังแล้วอาจจะรู้สึก เอ๊ะแล้วฉันยังอยู่ในวงการดนตรี วงการโรงเรียนร้องเพลงหรืออะไรก็ตามโอขออนุญาตอย่างนี้นะคะ บางบางท่านพี่น้องอาจจะพี่น้องอาจจะพระเจ้าอาจจะอนุญาตให้ท่านอยู่ในจุดนั้นเพื่อที่เป็นแสงสว่างนะคะ เป็นเรื่องของการทรงเรียก โอเองขอหนุนใจแบบนี้ว่าถ้าถ้าพระเจ้าทรงอนุญาตให้ท่านอยู่ในจุดนั้นอยู่ เพราะโอก็เคยยังอยู่ในจุดนั้นในขณะที่เราเชื่อพระเจ้า เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็เป็นแสงสว่างในในวงการนั้นน่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อถึงเวลาถ้าการทรงเรียกของพระเจ้ามากขึ้น ก็ให้ท่านตอบสนองกับพระองค์นะคะ พี่น้องก็ขอขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ขอให้ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดของเราค่ะ
ดีใจมากครับพี่น้องที่พี่น้องได้ฟังคำพยานหรือคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ขึ้นมาเราไม่ได้มาจากลิงและพระองค์สร้างให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มีความรักมี มโนธรรมรู้ผิดรู้ชอบสัตว์ไม่มีมโนธรรม สัตว์ไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้แต่มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าในพระฉายของพระเจ้าอยากชวนพี่น้องให้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าผู้สร้าง พี่น้องพระองค์ส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว พระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนหลั่งพระโลหิตเพื่อรับความบาปของพี่น้องพี่น้องไม่ต้องไปใช้โทษกรรมนะครับเราถูกสอนมาว่าเราต้องไปใช้โทษกรรมในอดีตที่เราทำมาเราไม่ต้องใช้โทษกรรมเพราะพระเยซูรับโทษกรรมแทนเราไปแล้วเราเพียงแต่ยอมรับการยกโทษบาปกลับใจจากความบาปและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและเราก็จะเริ่มมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์หนังสือโรมบทที่หกข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะครับชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าตามที่ผมพูดนะครับสิ่งนี้ผมอธิษฐานเมื่อสี่สิบปีมาแล้วข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐาน ขอกลับคืนดีกับพระองค์ ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกกลับใจ จากความบาป ขอบคุณพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงสิ้นพระชน บนไม้กางเขน ไถ่บาปให้ลูก เอาคำสาปแช่งออกไปจากลูก เอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป เอาความยากจนออกไป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ขอพระองค์ทรงนั่ง บนบัลลังก์ชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ กลับใจทุกๆวัน รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ในนามพระเยซู เอเมนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตานำพี่น้องให้ไปพบคริสตจักรที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้พี่น้องได้รับใช้พระเจ้าเกิดผลนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายขอพระเจ้าเปิดประตูสวรรค์เทพระพรให้แก่พี่น้อง รักษาโรคพี่น้องให้หายป่วยอย่างอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูเอาคำสาปแช่งออกไปในนามพระเยซูผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกจากชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายรอบข้างในพระนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับพบพี่น้องในคำพยานอื่นและในคำสอนอื่นๆนะครับยินดีที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ